กกละมือนะมันสี่หัว โลละสอง โลละแสน
สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าพี่น้อง ป๊าด แม่ใหญ่
มันสิมาซื้อ
เจ้าบ่ได้เมืออีหลีตัวนี้
บ่ บ่ได้เมือจ้า
เจ้าสินอนจนแล้วพู้นบ่
ฮะ
เจ้าสินอนจนแล้วพู้น
นอนจนแล้วพู้นจ้า
อี
สบายดีพี่น้อง ก็เดียวว่าฮอดสนุมานแหละสาวซื่น
บ่ได้ บ่มีเงินให้เนาะ ถ้ากินของฝากนี่ล่ะเฮาเนาะแม่เจี๊ยบ ถ้ากินของฝากนำเขาเจ้า
ถ้ากินของฝากค่ะ ถ้าบ่ได้ไปเด้
บ่มีเงินไปจ้า ถ้าติดไปนำอาบุญนี่เด้เฮามื้ออื่น
เอาเด้อจ้า
ถ้าเป็นผู้จัดการให้อาบุญนี่เด้มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นสิไปนำก้นยายบุญ
เจ้าสิให้ลาวไปนำอยู่บ่อาบุญ
ขอติดตามผมมีสปอนเซอร์
ผมมีสปอนเซอร์เนาะ บ่กินหลายดอกยาย
ทำทีม ถามเราดูแล้วสิให้ไปนำอยู่
ให้ไปนำอยู่ยายบุญ บ่ ไปก็ไปโลดแล้ว
<laughs> อยากไปก็ไป
โอ้ เงินเราหลายเด้อ จิเจี๊ยบ ชวนเราไปขอเรา
ไปเลยเลี้ยงขนมไปนำเด้อ เลี้ยงน้ำไปนำเด้อ คนนั้นนะ คนอื่นบ่ให้กินนะ นะยายนะ นั่นบ่มีเก็บ
สุเพิ่น จักสุเพิ่นสิลงมาจักโมงบ่
มันลาลักเอาเบิดเลยมาจักเงินเจ้าน่ะ
เออ
เราไปบุญมื้อนี้
ยาย เออ เบิ่งอยู่ก็เลยปลุก
เราไปเปย์ผู้ชายเบิดเลยแล้ว แล้วลักไปเปย์ผู้ชายเบิดเลยแล้ว มื้อคืนนี่ก็จักว่าเปย์เขาอยู่บ่จัก จักสุเพิ่นสิลงมาจักโมงบ่ สาววันสิแวะเปลี่ยนยางซะก่อน
เดี๋ยวน้ำแม่ผมเดี๋ยวก่อน แล้วจะขอบิดออกนี่นี่ เดี๋ยวมือนำลาว
ฮะก็สิเห็นหน้าแดดพี่น้อง ตอนนี้ 8 โมงครึ่งแล้ว
แดดกระรอกกระเดียเด้อมึงเด้อ
แม่นบ่
เออ
ใน Google
ข้อยว่าสิบ่มัดเขาเว้ย
ใน Google มันบอกเฮาว่า 10 โมงใด เออ ใน Google มันแจ้งเฮาว่า 10 โมง
10 โมงไปหยัง
สิมีฝน
โอ้ย
90 เปอร์เซ็นต์ผู้ใด
ผู้นั่น
มื้อนี้นะ
เออ
โย่ ไปนอนมัดเขาก่อนจ้ะ
10 โมง 11 โมงนี่แหละ
ซ้ำเก่าอีกแหละ
กรมอุตุมาอยู่มื้อวานนี่ บ่ได้มาเลย
หมายเจ็ดไปใช้
แต่อาบน้ำบ่ไหล บ่ได้อาบน้ำ กรมอุตุน่ะ
เดี๋ยวไปเอาขาก่อนพี่น้อง เอาขามาตั้งไว้ก่อน อันนี้ซีมอนหรือพรชัย
สบายดี
ตัวซีมอนหรือพรชัยคะ
ซีมอน
ซีมอน ให้มันแดดเลยนะ เราย่านแต่มันตก มื้อที่เท่าใดแล้วว่าเกี่ยวข้าว มื้อที่ 4 บ่
สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็คนก็สิบ่ค่อยหลายพี่น้อง เขาหนีไปงานเบิด
พากันไป
เออ ไปเที่ยวงานอันแข่งเรืออำมาลาก็ไปแต่เมื่อวานยังบ่ทันมาอยู่กับสาววันชุมเจดสี แต่ว่ามื้อนี้ก็สาวลอยมาเกี่ยวตอนเช้า แต่ว่าเพิ่นก็ไปงานแข่งเรือชานุมานเนาะ ไปหั่นก็ไปเมื่อกี้นั่นล่ะ
เอาถ่าอยู่ถ่ากินของฝาก
<laughs> สิมีของมาฝากว่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันเกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะ สิคนหน่อยคนหลายก็เกี่ยว เมื่อวานนี่ 22 คน ยามมื้อแลงน่ะ 20 คน แต่ว่ามื้อนี้จักคน สอง สี่ หก แปด 10 12 14 15 หายไปครึ่งหนึ่ง 15 คนเนาะ เมื่อวานนี่ก็พอดีอันหลายคนแน่ก็มาซอยจังซี่นะ มันก็เลยหลาย มื้อนี้ก็หนี เอาเกี่ยวไปโลดกับภาพนากันลง เนาะ หลายคนก็แป๊บเดียวแล้วไฮ่ โอ้ย อย่าไปเหยียบดอกหญ้าเลย งาม ดอกหญ้าในคันแทนาน่ะ ยายบุญอย่าเหยียบ เป็นยังไงเห็นกับผ้าอื้อๆ ไป มื้อเช้านี่มืดฝน แต่มื้อนี้กะแดดก็บ่ปานใดเด้ ก็มืดแน่ ครึมๆ แน่
เตือนเฮาใน Google นะว่า 10 โมง 90
เออ ตกมาโลด คันตกมาก็สิเป็นครั้งแรก ที่อันเกี่ยวข้าวอันตากฝน เกี่ยวข้าวท่านผู้ชม เนาะ เกี่ยวข้าวรอ นางเฒ่าก็บ่ได้ไปนำหมู่ ตกค้าง เผาบ้าน
ลาวเฒ่าแล้วลาวบ่มักคนหลาย
นางบ่มักไป มา มา พี่น้องจ๋า มาเกี่ยวข้าว แต่ละมื้อก็อยู่นี่ละ นาแถวใกล้ๆ เขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว
เขาคือสิสะออนคนเนาะ เลี้ยวมานี่
ปีนี้ก็คือสิแล้วก่อนบ้านก่อนเมืองอยู่
เลี้ยวมาเขาเห็นคนหลายเขาก็สิสะออน ลงนากูเด้
หลายคนเกี่ยวแล้วไว ไปท่งใดก็แล้ว ลงไฮ่ใดก็แล้ว แต่แม่นคนหลายคือเมื่อวาน ขอมื้อนี้แล้วเด้นี่
มาให้มันแล้วเด้อ เอาบุญมาแต่ช่วงนี้มันจะบ่ได้เกี่ยวหลาย
มื้ออื่นอาจจะหยุด
มาลากเกี่ยวขา
ไปแม่ นอนอยู่โฮมพุ้น นอนอยู่โฮมไป
ห เป็นตะม่วนบ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวหลายคน แตกสวดสวดอยู่เนาะ เกี่ยวข้าวอันสองผัวเมียนี่ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังพุ้นเด้ เกี่ยวไฮ่ใหญ่แน่
มารายงานโตมื้อที่สี่จ้าพี่น้อง ย่านอาบุญหมายชื่อขาด น้องคือสิบ่หมายชื่อซะชื่อขาดไปอีกมื้อ
เดี๋ยวยายบุญว่า ใครออกไปแล้วห้ามกลับเข้ามา ข้าวกับข้าวบ่งาม แถวนี้บ่งาม แถวอันฝั่งนั้นน่ะโอเคอยู่
เอาแบบบ่ต้องพากย์เนาะพี่น้อง แบบฟังเสียงคนเกี่ยวข้าวเว้ากันจ้ะ
มื้อนี้ก็ทรงๆ มืดฝน เดี๋ยวรอลุ้น มันสิแดดหรือฝนสิตก มื้อวานนี่ก็ตอนเช้าก็มืดๆ แดดๆ อยู่ พอช่วงบ่ายมาป๊าดที่โท ให้ก็แม่นอยู่บนกองไฟ ฮ้อนว่าซั่น เกี่ยวไฮ่ใดก็จนสิบ่แล้วไฮ่เขาตะห่ม
แสดงว่ามื้ออื่นนี่สิเหลือแต่สาววันกับอำมาลา เขาเจ้าสิไปเบิดเฮือนเบิดซาน
แซงสิไป
นางคุณบ่ไปนำบ่
บ่ ไปหากินของฝาก
ไปซื้อของ
ซื้อของมาฝากให้กินดอก
ของฝากยังยายรวยลูกชิ้นเน่านะ
เออ ตอนนี้หมูพวกก็เน่าแล้วนะ
เน่าแล้วฮะ นี่
บ่ดอก มื้ออื่นนั้นเป็นมื้อที่สอง
เออ มื้อที่มื้อที่สอง
จะไปเที่ยวปีละครั้ง
ปีกายนะเขาเกี่ยวแล้วหรือเขาบ่ได้เกี่ยวปีกาย
เกี่ยวคือกันแบบนี้แหละเกี่ยวแล้วก็
ท่านเกี่ยวแถวนี้ไปแล้ว
เกี่ยวแล้วก็มือไปนะยุดไป มันเหลือแต่เขาอีวันเทพมาลา
คือว่าอีวันไปน้ำมันคือปีกาย
บ่ได้ไปวันไปสวรรค์สิหยังกะ
เอออีลักเนาะ อยากให้มือสิ
หลายคนบ่ยากพี่น้องเกี่ยวไปว่ำว่ำแป๊บเดียวแล้วให้ อ้าวแท้ๆโอเคจ้ะพี่น้องเกี่ยวข้าวกันจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่อแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า